สอบครูผู้ช่วยกรณีทั่วไปปี 2564 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคลากร เข้ารับราชการเป็นข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพ.ศ. 2564 โดยกำหนดการสอบแข่งขันมีรายละเอียดดังนี้ ประกาศรับสมัครภายในวันอังคารที่ 27 เมษายน 2564 รับสมัครวันพุธที่ 5 ถึงวันอังคารที่ 11 พฤษภาคม 2564 ไม่เว้นวันหยุดราชการ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบภาคกและภาคขภายในวันพฤหัสที่ 27 พฤษภาคม 2564 ประเมินการสอบข้อเขียน ภาคกความรู้ความสามารถทั่วไป วันเสาร์ที่ 12 มิถุนายน 2564 ภาคขมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ วันอาทิตย์ที่ 13 มิถุนายน 2564 ประกาศรายชื่อผู้ผ่านภาคกและภาคขเพื่อมีสิทธิ์เข้ารับการประเมินภาคคภายในวันพุธที่ 23 มิถุนายน 2564 และประเมินการสอบสัมภาษณ์ แฟ้มสะสมงาน การสอบสาธิตการปฏิบัติการสอนภาคคความเหมาะสมกับตำแหน่งวิชาชีพ และการปฏิบัติงานในสถานศึกษา ตามวันและเวลาที่กสจ.หรืออกคส สสส.กำหนดภายในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวสพฐ.สวัสดีค่ะ